พี่เอกพี่
อืม
พอร์ต Type C ดียังไง
พอร์ต Type C หมายถึง iPhone ที่เปลี่ยนเป็น Type C อย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ดียังไง อย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ย iPhone เนี่ยมันเป็นแบบ Lightning ทุกคนจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Type C ในรุ่น iPhone 15 มันเป็นอย่างนี้พอร์ต Lightning เนี่ยมันเป็นพอร์ตที่ทาง Apple เนี่ยออกแบบมาให้ใช้กับอุปกรณ์ของ Apple เท่านั้นด้วยนะ แต่ทีนี้จะมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังของการชาร์จไฟ มันจะมีข้อจำกัดเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลที่มีข้อจำกัดที่ 480 เมกะบิต per sec อะไรเงี้ย ทีนี้ด้วยความที่ตัวเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ มันถูกพัฒนาขึ้นไป มันจำเป็นจะต้องมีการถ่ายโอนข้อมูลที่รวดเร็วมากขึ้น เพื่อรองรับไฟล์ที่ใหญ่ขึ้นอะไรต่างๆ แต่ทีนี้ตัวพอร์ตของ iPhone อะรุ่นเก่านะมันยังเป็นแบบ Lightning ที่ยังไม่รองรับการชาร์จเร็ว ยังไม่รองรับการถ่ายโอนข้อมูลเร็ว มันก็เลยมีความจำเป็นมากๆที่มันจะต้องเปลี่ยนเป็น Type C เท่านั้น แต่ทีนี้อุปกรณ์ของอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นพวก Android อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันถูกเป็น Type C ไปหมด เพื่อรองรับการถ่ายโอนข้อมูลที่ใหญ่ขึ้นและเร็วขึ้น เพราะนั้นคือถ้าถามว่า Type C ดียังไง Type C เป็นพอร์ต Universal อย่างหนึ่งที่สามารถเป็นได้หลายโปรโตคอลด้วยความที่พอร์ตในช่องของ Type C เนี่ยมันมีหลาย pin มีหลายแบบพอร์ต Type C สามารถรองรับโปรโตคอลได้แทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการชาร์จพลังงานสูง มันก็สามารถที่จะรองรับชาร์จพลังงานสูงได้ หรือการถ่ายโอนข้อมูลในระดับอารมณ์แบบ 40 กิกะบิต per sec อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเร็วมากๆเงี้ยก็สามารถรองรับได้ เพราะฉะนั้นพอร์ต Type C เป็นพอร์ตรองรับเทคโนโลยีการใช้งานที่ใหม่ๆ แล้วก็ประสิทธิภาพสูงมากๆได้อะไรเงี้ยทั้งเรื่องของพลังงานในการนำส่งกระแสไฟฟ้าอย่างการชาร์จอย่างเงี้ยหรือการถ่ายโอนข้อมูลที่เป็นความเร็วสูง เพราะฉะนั้น Type C ก็จะเหมาะกับ support กับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอนาคตมากกว่า เพราะยิ่งในปัจจุบันและในอนาคตนะนึกภาพทุกวันนี้เราถ่าย 4K นะ 8K ไปแล้วบางที เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพอร์ตแบบเดิมมันถ่ายโอนข้อมูลไม่ทันมันจะช้ามาก มันต้องเป็นพอร์ต Type C ที่จะถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องใช้ Type C ซึ่งตอนนี้อุปกรณ์แทบจะทุกอย่างเลยเป็น Type C หมดแล้ว